สวัสดีครับเพจ Devilian Thailand นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว skill ของ Cannon Shooter นะครับ สายที่ผมเล่นคือ Maneuver นะครับ skill แรกก็เป็น skill ทะเลเพลิงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า จะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับ skill นี้สามารถยิงไปด้วยเคลื่อนที่ไปด้วยได้นะครับ เอาไว้ ลาก monster นะครับ แล้วก็ยิงไปด้วย สบายครับไม่โดนโจมตี เรามาดูท่าที่2เลยนะครับ ท่าที่2ท่ากระแทกเบ้าครับ ทำให้ monster เคลื่อนที่ช้าลงนะครับ ต่อไปเป็นท่าที่3นะครับ ซึ่งผมไม่อัพเพราะว่า มันใช้ energy นะครับ มันจะไปซ้ำกับ ท่าทะเลเพลิงของเรา ส่วน ท่าที่4นะครับ ท่าซอยยิกครับ จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ปาร์ตี้ภายในระยะ6เมตรก็จะได้ด้วยนะครับ ต่อไปเป็นท่าไม้ตายครับ กิ้งก่าแหกปากนะครับท่านี้ ท่านี้มีทริคนิดนึงนะครับ ถ้าเราอัพจน master แล้ว damage นะครับจะเพิ่มจาก 104% เป็น 116% ครับ แล้วก็ก่อนที่จะใช้ท่านี้นะครับ เราควรใช้ท่ากระแทกเบ้าก่อน เพราะว่าท่านี้จะเพิ่ม damage ขึ้นอีก 6% ครับ ถ้าศัตรูติด slow นะครับ ถ้าซอยยิกนี่เวลา master แล้วก็จะมีความพิเศษขึ้นมาเหมือนกันนะครับ จะได้เพิ่มโจมตีความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น 5 วินาทีนะครับ ส่วนท่าอื่นๆ master ก็ไม่มีอะไรครับ เหมือนเดิม เพียงแต่ได้ skill เสริมขึ้นมา ความสามารถเสริมขึ้นมาเท่านั้นเอง ส่วนในเรื่องของ passive นะครับผมอัพหมดเลยครับดีมากทุก skill เลยนะครับ อันแรกก็เป็นเพิ่มความเสียหายของ skill ทุก skill ของ Maneuver เลยนะครับขึ้น 12% ส่วน skill ที่ 2 ก็ถ้าเราโจมตีด้วย skill ของสาย Maneuver เราจะได้ มีโอกาส 30% นะครับที่จะได้ Energy คืนมา 3 skill ที่ 3 นี่เพิ่ม Max Energy 21 นะครับ ส่วน combo ผมก็จะมีอยู่2ประเภทหลักๆที่ผมใช้นะครับก็คือ อันแรกก็คือ ยืนชนครับ ผมก็จะใช้ skill basic นะครับทำให้หนืดก่อน แล้วผมก็ใช้ทะเลเพลิงครับยิงจนหมดเลยนะครับถ้าบอสยังถ้ามอนยังไม่ตายเนี่ยก็ใช้ กิ้งก่าแหกปากครับ ถ้ายังไม่ตายอีก ผมก็จะใช้สูตร regen mana เร็วนะครับก็คือกดท่าหนึ่งกับคลิกขวาพร้อมกัน จะสามารถยิงทะเลเพลิงได้ตลอดเลยนะครับ แต่เนื่องจากไม่มีมอนนะครับ regen เราก็เลยขึ้นไม่ทันนะครับ ส่วนอีกเทคนิคนึงก็คือวิ่งยิงนะครับ เอาไว้สำหรับเรายืนชนไม่ไหวนะครับ เราก็จะใช้ skill หนืดก่อนเหมือนเดิมครับ เมื่อ skill เมื่อ Energy เราหมดนะครับ เราก็จะใช้ skill อื่นนะครับ เพื่อรอที่ให้ Energy Regen ขึ้นมาทันนะครับ
Energy ไม่เพียงพอ ต้องการ Energy เพิ่ม Energy ไม่เพียงพอ Energy ไม่เหลือแล้ว ต้องการ Energy เพิ่ม Energy ไม่เพียงพอ ต้องการ Energy เพิ่ม Energy ไม่เหลือแล้ว ต้องการ Energy เพิ่ม
ครับโดยหลักๆก็ผมก็จะประมาณนี้นะครับ ครับถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ See ya.